สวัสดีค่ะเช้าวันหยุดนะคะส้มเพิ่งได้รับพัสดุมานะคะ ก็จะมาแกะกล่องนะคะว่า ของข้างในสภาพเป็นยังไงนะคะสั่งของออนไลน์มาค่ะ แกะเลยนะคะ เป็นน้ำหอมนะคะ ส้มสั่งน้ำหอมมานะคะน้ำหอมเป็นน้ำหอมน้ำหอมยกขานะคะที่ส้มใช้อยู่นะคะจะเป็นสีชมพูนะคะเขาจะมีสีส้มสีชมพูนะคะแต่ว่าที่ส้มใช้ก็คือจะเป็นสีชมพูค่ะ น้ำหอมยกขานะคะสามกล่องนี้นะคะสั่งมาในบวกส่งด้วยนะคะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะนน่าจะฟรีส่งนะคะ เป็นขวดสามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขวดมาให้ดูนะคะเดี๋ยวเอาขวดมาให้ดูค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ ส้มเอาน้ำหอมที่ส้มใช้อยู่นะคะแล้วกลิ่นเขาหอมดีนะคะน้ำหอมแบบนี้ค่ะเรียกว่าน้ำหอมยกขานะคะส้มใช้อยู่เป็นสีชมพูค่ะหอมมากค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เวลาฉีดนะคะตรงชีพจรนะคะ ชีพจรนะคะ หอมมากค่ะ สีใส่เสื้อผ้าก็ได้นะคะ ยกขาสีชมพูส้มสั่งมาเพิ่มนะคะ สามกล่องเลยขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะถ้าเกิดว่าอยากลองก็ ไปซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ